สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 081-6346561 เดี๋ยวช่างมันนะครับผม อันนี้คือมันรีวิวหัวบดนะครับ อันนี้มาแนะนำหัวบดนะครับ หลายคนถามว่าจะใช้เบอร์ไหนดีนะครับ แต่ตอนนี้ที่ร้านยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเพิ่งโทรมา เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยโทรมา เดี๋ยวรอไปหาหัวดีๆ แล้วก็เครื่องดีๆก่อน มอเตอร์ดีๆก่อน ตอนนี้เพิ่งกลับมาทำหัวบดยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ 12 คือตัวเล็กสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไร 22
22แล้วก็32
แล้วเขาว่าจะตรงไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่านั่นแหละ ตัวมันก็จะใหญ่กว่ากัน <laughs> มี 42 กับ 52 อีก
อ๋อคือตัวใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ 42 จะใช้บดพวกอาหารสัตว์แหละ
อืม
52 ก็เหมือนกับบดพวกอาหารปลาดุกอะไรเงี้ยเยอะๆนะครับ บางคนเขาจะซื้อแต่หัวไป เพราะแต่ตอนนี้หัวหายาก เพราะเหล็กมันแพง
อ่า
มีปัญหาเพราะเหล็กแพงมาหลายนั้นน่าจะปีกว่า 2 ปีแล้วเนี่ย
อ่า
เหล็กแพงทำให้ของเนี่ยหายากต้องพูดกันตามตรงนะครับ หัวดีๆก็ยี่ห้อโพเน็กเชโกเงี้ยที่นำเข้าจากเช็คเนี่ย มันแพง มันไม่สามารถขายได้ เมื่อก่อน 32 พร้อมแท่น ผมขายอยู่ 6,500
อืมแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่น่าได้แล้วครับ ขายไปก็ขาดทุนเข้าเนื้อ ไม่ขายดีกว่า นะครับ อันนี้คุยกันตามตรงเลย ก็จะมี 12 22 32 42 ส่วนใหญ่บดหมูจะใช้ 32 22 จะ 22 12 จะเล็กไป ใช้สำหรับบดพริกแห้งได้ บดกระเทียมได้
อืมอืม
บดนู่นบดนี่ได้ บดน้ำจิ้มได้ ทำข้าวมันไก่ได้
อ๋อนี่คืองานเล็กก็
ทำพริกแกงได้ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เครื่องบดพริกแกงโดยเฉพาะ
อ่า
ดังนั้นถ้าลูกค้าไปบดพริกแกง คุณต้องมีเทคนิค คุณต้องใส่รูใหญ่ก่อน แล้วค่อยๆมารูเล็ก รูเล็ก รูเล็ก รูใหญ่สักประมาณ
อืม
15 มิล 14 มิลก่อน แล้วก็มารูเล็กลงสัก 8 มิล แล้วก็ค่อย 3.5 มิล นี่เล็กสุดแล้ว อันนี้ประมาณเผลอ6 มิลเองนะ
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้ก็เล็กแล้ว
เล็กมาก
นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ให้ความรู้กัน หลังๆไม่ค่อยได้ขายของนะ เพราะไม่มีใครซื้อนะครับ
<laughs> ช่วยมาซื้อหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> มาซื้อหน่อยแล้วกัน อันนี้ล้อเล่นล้อเล่น ร้านเรามันคุณภาพคับแก้วอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ได้อวยตัวเองแต่ว่า
มีออเดอร์ทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่า10ตัว
<laughs>
ส่งของเหนื่อยเลยเนี่ย
ก็นั่นนะครับ ไม่งั้นคงไม่มาว่างมันนั่งรีวิวหรอกครับ ก็ลองดู ใครที่สนใจก็ดูร้านอื่นก็ได้ ร้านนี้เราอิสระ ราคาไม่โอเค ซื้อร้านอื่นได้ ไม่ว่ากัน แค่เทียบราคา ปกติผมจะบอกราคาเลยนะ แต่ตอนนี้
เครื่องมันยังไม่ชัวร์
เนื่องจากว่ามันยังไม่ชัวร์ราคาเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ได้ทำตลาดมานาน นะ ก็เห็นใจกันด้วย จะมาผงผางเหมือนเดิมก็เขาตีตลาดชิบหายไววอดหมด แต่ก็ไม่เป็นไร เขาก็ได้แค่ตีตลาด เราคือ ผู้คนทุกคน เราทำเพื่อผู้คนทุกคน
ใช่
นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ